นะฮะนะฮะสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ตอนเย็น คือบรรยากาศนะพี่น้อง วันนี้ นี่ครับ ฝนตก คือตอนนี้มาถึง เอ่อบ้านน้องเพิ่นแล้วก็ ฝนตกครับ บรรยากาศ เนี่ยมาแรงก็ดีครับ บ้านนอกเพื่อนก็ สุดยอดเนาะ คือบ้านนอกเราอ่ะ คือบ้านนอกเขาเนี่ยอยู่แต่บรรยากาศมันดีครับ บรรยากาศความสุขอะเห็นๆนะครับแต่ผมมาเนี่ยฝนตกครับแต่ก็ สวนครัวบ่ต้องบอกถึงครับครบอยู่นี่ กะมาถึงแล้วกะ กะต้อนรับ ดีมากๆผมบอกเลย ครับจะมีวันนี้ครับเมนูอะ พื้นๆก็จะมี ย่างหมึกแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำ มันจะมีเมนู ไก่ใต้น้ำนะจะมีไก่ใต้น้ำเนาะผมก็จะกำลัง ไอ้ กำลังรอเครื่องอยู่แต่ว่าตัวนี้ก็เดี๋ยวผมถ่ายบ่ได้เปิดแฟลชมาอย่างเด้อเพราะว่าผมถ่ายใน ความ ธรรมชาติจะเอาด้วยความธรรมชาติแต่ว่าความสว่างก็จะมองเห็นแล้ว วันนี้ฝนตก ก็จะเห็นตัวนี้ครับอันนี้จะเป็นไก่ใต้น้ำแต่ผมเตรียมอะไรครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ครับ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 
ติดตามครับจะมีอันนี้จะเป็นก่อนก็จะเป็นเมนูออเดิร์ฟ
นี่พวกอีสานเนี่ยยายมานี่นะ
เขาเรียกว่าเนาะ
นี่พวกอีสานมาเนี่ย
ภาษาบ้านเขาก็เรียกว่าออเดิร์ฟ
ไอ้มวยหมาดนั่นน่ะ
นี่ก็จะมีแบบ
อืม คนไทยมันไม่มีอยู่โรงงานน่ะ
ย่างนี่ก็จะเป็นย่างปลานิดหน่อย น้องเขา
มีแต่คนลาวบ้านบ้านผมเนี่ย
เตรียมมา
เป็นคนลาวคนลาว
ก็ บรรยากาศดีครับอีกอย่างหนึ่งคือใกล้ที่ทำงานแล้วก็เดินทางง่ายมาถึง
เบาลาวเลยยายเอ้ย เบาลาว
แนะนำเลยครับเที่ยวได้มีคนสนิทมาที่
ค่อยเบาลาว
China Amazing in Thailand มาเลย ครับผมติดตาม ต่อ ต่อนะครับจากที่เที่ยวด้านนอกมาตอนนี้กำลัง สิปรุงแล้วนะพี่น้อง ถมสิปรุง ไก่ใต้น้ำ จะมี พูดให้เป็นธรรมชาติเลยไม่ซีเรียสอะไรมาก คือนะครับไก่ใต้น้ำ
มะนาวเอาปะเนี่ย ใช้หรือเปล่าเจ้าอ่ะ
เอ่อมะนาวมะนาวไม่ไม่ไม่ใช้ มานี่มานี่มานี่
น่ะ
ปาดตรงนี้ เดี๋ยวจะ ผมสิคลุกเข้านะครับ สิเฮ็ดไก่ใต้น้ำ รอติดตาม ผลสำเร็จ เอ่อ สูตรที่เฮ็ดกะบ่มีครับผงนัว
หมดเลยเปล่า
ใส่ไปเลย แต่ว่า เครื่องเทศอ่ะผมน่ะ ซื้อสำเร็จเลยนะปกติต้องโขลกเองอ่ะแต่ว่าอยู่นี่กะ
ไม่ทันแล้ว
บ่ทันแล้ว เอาสูตรนี้ไปเลยครับ
ก็เลยต้องเอาสำเร็จก่อน
แมน แต่ว่า ผักธรรมชาติที่ปลอดสารพิษก็คือ กะเพรา
จ้า
ครับแค่นั้นเอง แล้วก็ <laughs> ก็ เดี๋ยวติดตามครับ
ว้า
เดี๋ยวสิต่อจากนี้ก็
ยซ้ำนี่ก็ตื่นเนาะ
คือหมอของผมเนาะให้มัน พอดีพอดีผมผมได้หมอพิเศษนะ
ยังไม่ทันได้เปิดแก๊สเลย
มันจะประมาณนี้ไม่ใช่คือพูดว่าเออจะ
น้ำเตะตวนเจ้าต้องก็ตวนได้เทิงเอาน้ำไปล้าง
ครับผมแต่นี่เป็นหมอซุปที่ผมเตรียมไว้ให้มันสลิดแล้วก็
เอาแล้วไงอยู่กันสองคนเด้อผมไป
โอเค
อย่างนอกบ้าน
ข้างนอกนะ
ติดตามครับ
เอาแล้วเสียบหลายเสียบ
ไปอ้วนไป
ตัวนี้ก็ เป็นเมนูที่มาเที่ยวต่างบ้านก็คือมาที่ชัยนาท
ให้ให้
อันนี้ก็ เอ่อแขกบ้านไทยเมืองเนาะ ก็มาก็หรือมาเขาคั่วเห็ดกับข้าวอย่างกะมีเมนูเห็ดสู่พ่อแม่พี่น้องสู่กิน ติดตามครับ
ยกแกนโซ่นะ
ครับผมเพราะ โอเคเข้าไปด้านในแต่ว่าผมไปเตรียมอุปกรณ์ด้านในเรียบร้อยครับ ไก่ใต้น้ำอยู่ด้านใน
เอาแล้ว
คือตอนนี้ เอ่อสิ่งที่ย่างไปเมื่อกี้ครับ พร้อมเสิร์ฟ ออเดิร์ฟเขาเรียกว่าออเดิร์ฟเนาะ
จ้ะ
ภาษาฝรั่งออเดิร์ฟถ้าเป็นภาษาบ้านข่อยก็คือว่า กินห้องท้อง <laughs> แล้วก็กำลังย่างอยู่กับมี่ครับใส่ครับพ่อเอกมิวสิกยกโป้นะ ดีทีมงานบักให้หวานครับ
ครับ
ผู้เฒ่า คืออยู่งุ่มมืดเลยโอ้
ดังกดดังกด
ดังปอดโดดย้ายที่มา
ผู้เฒ่าขากลับก็ให้นอนหลังรถเร็วผู้เฒ่าอ่ะ
อะไรนะ
ผู้เฒ่าขากลับก็จะให้นอนหลังรถเรา
อ๋อ โอเค วันนี้มาเที่ยวที่ชัยนาทครับบ้านน้องเขานี่ครับเจ้าภาพยกมือหน่อย เย้ เจ้าภาพครับผม
อ่า
อันนี้เป็นแม่ครับแม่วันนี้อยู่บ้านก็คืออันนี้ก็คือ ดีมากเป็นวันหยุดเป็นวันหยุดที่สบายมากๆสุดยอดแล้วก็ คือจะแนะนำอย่างหนึ่งคือ มาเที่ยวที่ชัยนาทอย่างหนึ่งก็คือสามารถกลับไปทำงานอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้บ้านมากๆอยู่ใกล้ที่ทำงานอ่ะคือสามารถไปกลับได้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเที่ยวที่ไหนก็ได้เที่ยวในเมืองไทยเที่ยวให้สนุก เที่ยวให้ปลอดภัย มา in Thailand
โน่น
คือเดี๋ยวก็ต้องรอกับข้าวผม
ทางไทยตีแล้วนะมันตรงนี้ห้างไหนห้างไหน
ที่ผมทำ ตอนนี้
ไปเฮ็ดลูกแม่ใส่สองร้อย
นะครับแล้วก็
ข้าวมันขายหรือเปล่า ตอนนี้มันร้อยร้อยห้าสิบ
ก็
ใส่สองร้อยเลย
สามารถ
แต่ตอนนี้มันหลวมแล้วแหละมันเริ่ม
เอ่อแนะนำให้กดไลค์กด subscribe กด
ไปมันตัดออกเลย
ไปนู่นท่อที่ห้อยอยู่นู่น
แชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับ
เออ
คลิป เที่ยวต่างถิ่น
เอาท่อนี่ก็ได้แต่ตัดไปมันออกเลยก็ได้
ภาษาบ้านคอยกัน
ไม่ตัดอันนี้ไฟแอล
เที่ยวบ้านเพื่อนเนาะเออประมาณนั่นแหละ
ไฟ
ให้มันดังปั้งปั้ง
ก็มาถึงเกือบ
เออนั่นแหละมันดัง
แต่นี้ก็ติดตามนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมีอะไรเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู วันนี้ได้ สามคลิปแล้ว ที่ใครติดตามของผมเนาะน่าจะเห็น ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับผมพระเอกมิวสิกยกมือนะครับ เด้ย
มนุษย์ลาบเป็นที่เก่านะครับ
ครับผม
ต่อบ่ได้ลาบแล้วเก่งแล้ว
สวัสดีครับ
ทิ้งมั่วหมดให้เขาเด็ดให้แต่ก็ไม่เอามา
ก็ พร้อมแล้วพี่น้องกัน กะเพรา ผัดปลอดสารพิษครับผมจะพร้อมแล้วนี่ครับผม เมนูมื้อนี้กะ อายเป็นเรียบร้อยครับ น้ำใต้ตอนตอนใต้น้ำ อืมภาษาบ้านกับว่าเออเกิน เอินกันไก่แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเราหอมแล้ว เมนูวันนี้ก็คือหอมแล้วอุ้ยไหม้หรือเปล่าวะอุ้ยยังไม่ไหม้อย่าไปพูดอะไรเนี่ย
อะไรหอม ใกล้แล้วใกล้จะไหม้แล้วล่ะอีกหน่อยนึงก็ไหม้แล้วล่ะ
ก็คือ อันนี้คือเป็นกะเพราบ้านเฮาเนาะแต่ปกติแล้วผมก็ ซื้อจากตลาดแต่ว่าตอนนี้กะเพราปลอดสารพิษครับของแม่เราเองครับผม
เอาบ้านคุณนี่แหละ
ชัยนาทแนะนำเลยเป็นกันเองมากๆมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวชัยนาทหลายๆด้วยครับอันนี้บ่ได้โปรโมทเด้ เที่ยวให้สนุกเที่ยวบ้านเราเที่ยวให้สุดใจเที่ยวบ้านเราเอง
กินไม่ได้เรากินไม่ได้อ่ะ
กะประมาณนี้ครับ แต่ว่า
ลำไส้เราไม่ดีอ่ะ
กับ อ่าเวลามาแล้วก็
ก้อนสิ
รู้จักกับ คนพื้นที่แหน่จังหน่อยก็ก็จะดีครับแต่มาเที่ยวเฮาก็สุขใจ
เออ ไปเลยเข้าห้องหมดเลย
มีครัวให้ทำกินแบบนี้ก็ หอมกรุ่มแบบนี้ กะเมนูเสนอง่ายๆครับมื้อนี้ทำกินเองเมนูไทยบ้านติดตามต่อครับตอนนี้คงจะสิรอแล้วผมสิทายน้ำบอกอันนี้เริ่มร้อนแล้วนะเนี่ยสัมผัสแบบนี้นะครับผมว่าผมก็ เป็นไก่เป็นไก่ทางตลาดเนาะ เอาประมาณสักแค่สองน้ำสองน้ำก็น่าจะสุกแล้ว มันจะบ่เป็นไก่บ้านเฮาแต่ว่าถ้าเป็นไก่บ้านเฮาจะเอากระดูกรู้เลยกับซี่น้ำครับแต่ว่า เบิ่งขนาดหม้อตรงนี้น้ำเด้อ ติดตามครับตอนนี้ผมจะ ทายน้ำออกตัก จะประมาณแบบว่า เอานี่ตักเลยครับ ติดตามครับ ติดตามต่อ
แน่นอ
ก็
นโอ้ยห่าง
เรียบร้อยแล้วครับผม
พ่อแน่นอน
ไก่ได้น้ำเมื่อกี้ฟิชลิงแน่นิดหน่อยเนาะพี่น้อง
ห่างไหนพ่อจะเชื่อเว้ย
เออ
มัวติด
มีเหตุการณ์ที่ว่าคาดคิดถึงครับพ่อ เอาหมอใส่แล้ว
ห่างไหนพ่อจะเชื่อห่างกับพ่อ
อันมันดูดอากาศไหมพี่น้องมันดูดหมอไหมมันฟิตเกินแล้วครับผมเอาทิชชู่อ่ะมันกดอากาศแล้วมันดูดกันไว้อ่ะดึงหมอไอ ไอซีไส้น้ำข้างบนบ่ออกครับ
จะไปทุบหมอ
เออแต่เดี๋ยวทุบหมอเมื่อกี้ผมทุบหมอไปเรียบร้อยแล้วกะนี่ครับสีสันที่ผมเห็นออกมา เป็นไก่ใต้น้ำวันนี้
แต่เปิดมาแบบโอ้ยหอมมากอ่ะ
กะ
หอม
เออ
มีคลิปหน้าคลิปในครับสีนำเสนออีกเชียอันนี้คือเป็นไก่ใต้น้ำกะ
ซ้ำมันอัดเนาะอะไรที่มันมันอากาศมันออกมาได้มัน
ใช่เออ
พิชลี
อัด
น้ำข้างบนมันร้อนแล้วทีนี้มันก็ไอ้
เออ
กะมีคลิปไหนที่
นี่ดิ
ถ้าอยู่หมอนบ่ระเบิดบ่
เนื้อหนักเนี้ยจากนี้เดี๋ยวผมจะ
มันไม่ระเบิดหรอก
เช็ดขึ้นมาแล้วก็ให้แฟนคลับติดตามรับชม
ไม่ดีหรอก
ต่อไปครับ ลูกอังกอร์ Channel สวัสดีครับ